เงี้ยมันต้องมีต้องมี อะไรเรื่องคุณอีวานกับเวทีใหม่เขาไม่ได้ทำ เขาไม่ได้ทำครับ ไปกดตะกร้าแล้วชำระ ไปขออีกสองออเดอร์ไปที่ผมปักหมุดอยู่ ไปเร็วๆ ขายบะหมี่ยกลังเหรอได้เลยจัดให้ อุ้ยเทละสามซองก็ไม่กินจะกินยกลัง มันถูกกว่าใช่ไหม อ่าไป อ่าใครจะเอาบะหมี่ยกลังไป ห้าร้อยเก้าสิบ ยี่สิบซอง อยู่ตะกร้าที่ อยู่ตะกร้าที่สอง อ่ะไปใครจะรับบะหมี่ยกลังไป ทุกคนเดี๋ยวผมจะออกไปงาน ต่างจังหวัด อุ้ยตอนนี้กี่โมงแล้ววะทุกคน อ่าด้อมใครรายงานตัวด้อมเชอเอมกดแล้วขอบคุณนะครับ ทุกคนฝากด้วยนะ ฝากสถาบันใหม่ของปลาปลาพัสสอนด้วย เป็น Miss Grand Thailand สองพันสิบสี่ แล้วก็เป็นรองอันดับหนึ่ง Miss นั่นแหละ นะฮะ ตอนนี้น้อง ตอนนี้น้องมาเปิดสถาบันด้วยตัวเอง นะครับ ชื่อ Posture Road to Miss Grand ทุกคนอยากให้ถ้าจะเรียนให้อยากให้เรียนกับ ครูปลา นะฮะ เพราะว่าครูปลาแกเป็นคนขยันเป็นคนเอาจริงแกเป็นคนทำคลิปเก่ง แล้วแกก็มาศึกษาหาความรู้เมื่ออาทิตย์แล้วแกก็เข้ามาที่ออฟฟิศ มาหาความรู้เรื่องการขายบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก ในการนู่นนี่นั่นเป็นความรู้เพิ่มเติมผมก็สังเกตว่าเออ น้องแบบจะเอาทุกมิติให้มันดีขึ้น ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะ ทุกคนถ้าใครจะเรียนก็แนะนำนะ ถ้าเรียนกับครูปาก็น่าจะ เรียนกับครูปาก็น่าจะถึงมง แต่ไม่รู้มงไหน ครูบิวตี้ไปอยู่กับครูปลาด้วย นะฮะแล้วครูปลาก็มีผู้ช่วยอีกทุกคนไปเอาน้ำหอมกันคนละขวดได้ไหมให้ชื่นใจหน่อยสิ ขายไปก็ไม่ได้กำไรหรอกน้ำหอมเนี่ยไป บอส อยากให้ใช่ใช่เชอเอมควรเรียนครูปลา ผมจะไปฟิลิปปินส์วันที่เจ็ดนะครับวันที่หกผม ต้องไปงานมิสแกรนด์ชลบุรีก่อนเพราะว่ารับปากและสัญญาไว้แล้วพรุ่งนี้เจอกันมิสแกรนด์กรุงเทพวันที่หกเจอกันมิสแกรนด์ชลบุรี วันที่เจ็ดเจอกันที่มะนิลา วันที่แปดรู้สึกจะมีงานแห่ นะฮะแล้วผมก็ต้องรีบกลับ เอ็นดูกชเบลน่ารักดีกชเบล ผู้ชายใช้กลิ่นลีโอครับกับกู๊ดเวย์ไม่ผิดหวังแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไปทุกคนเก้าสิบเก้าบาทมันขายไม่ได้แล้วนะจะกลับไปขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดังเดิมนี่มันเป็นโปรเมื่อวานนี้ มันยังอยู่แปะโอกาสสุดท้ายไปกดตอนนี้ไปกดพร้อมกันเลย ไปกดพร้อมกัน ไปกดพร้อมกัน ไปกดพร้อมกันไป ยิ้มก่อน ยิ้มแล้ว เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถ้าถามผมอ่ะก็ต้องคุยกันเรื่องความจริง คุยกันเรื่องหลักการ ต้องยอมรับได้ ถึงคิดจะมาถามผมแค่นั้นเอง แต่หลังจากผมพูดเสร็จผมก็ไม่ได้โกรธ ก็ไม่ได้ว่าอะไร ทุกคนก็มีสิทธิ์ อย่างซูปราถ้าเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเขาก็มีสิทธิ์ ข่าวลือว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นเขาก็มีสิทธิ์เขาจะไม่ใจแต่ว่าบางทีมันก็ บางอย่างมันต้องถ้าอะไรเป็นเรื่องของข้อกำหนดมันก็ควรจะปฏิบัติเช่นเรื่องเงินรางวัลอย่างเงี้ย ถ้าไม่จ่าย มันมันก็ไม่ได้ไงนึกออกปะ เราก็ต้องตามให้ลูกน้องเราแล้วจะมาโกรธเราก็ไม่ถูก แล้วค่าลิขสิทธิ์ซูป้าเราก็ไม่ได้จ่าย หลังจากนั้นก่อนหน้านั้นก็มีคนจ่าย สองพัน สองพัน ต่อปี สองพัน เหรียญ ก็เรื่องจริง ก็มีหลักฐาน ยกเว้นไปบิดกัน ลุงก็อิ่มไปเลย ขำ เลเชลไม่ได้ไปฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ เขาถูกข้อกล่าวหาว่าขายมงกุฎ จริงเท็จผมไม่รู้ โอเคไหม ในปีที่ผ่านมาก็มีข้อกล่าวหาแบบนี้ ในปี ในปี สองพันสิบสาม ก็ถูกข้อกล่าวหาว่าให้เบลารุสมง แล้วก็เบลารุส เป็นเจ้าภาพปี สองพันสิบสี่ ก็มีหลายๆอย่างอะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จนะเออ ตามกฎหมายมันต้องพูดอย่างนี้ครับ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้อินเดียที่ชนะปีปลาผมก็ไม่รู้ แค่รู้ว่าแกหลงรักหลงรักมาก มาทุกคนอีกสิบห้าอีกสิบออเดอร์ผมจะลงไลฟ์แล้วเอาอะไรดีเอาอะไรดีน้ำหอมคนละขวดไป ไป ไปเร็วๆ คนมงปีนี้ ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วครับ คุณเมกะที่อยู่ที่เนี่ยของปูตรีที่ไปอยู่ที่นั่นก็ใช่หยอกอยู่ อาน้ำพริก สิบกระปุกสุดท้ายใครได้ขอให้เฮงครับ ใครได้ขอให้เฮงนะครับไปหกสิบแปดบาทเดี๋ยวลงแล้ว เดี๋ยวลงแล้วแอดมินปรับราคาน้ำพริกขึ้นมาเป็นแปดสิบแปดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปฉะเชิงเทราแล้วเจอกันเป็นกำลังใจขอบคุณครับอ่ะถามใหม่ ไม่ถามนะหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะในทุกๆบริบทของทุกๆคน ผมก็เข้าใจภูเก็ต เข้าใจแฟนนางงาม ฝั่งอื่นที่คอยถล่มผมก็เข้าใจว่านี้เป็น เป็นแบบโมเมนต์ที่แบบได้แบบโอ้ยได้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 นู่นได้นี่กับเรา นะฮะผมก็เข้าใจ อ่าที่อยากจะทำ เวทีอันนั้นในฐานะเป็นผู้บริหารเวทีหรือที่ปรึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่ และ ผมก็แล้วทุกคนก็ต้องเข้าใจ คนในออฟฟิศประมาณร้อยคนด้วยว่าเขาคิดยังไง นะฮะแล้วคุณก็ต้องเข้าใจผมด้วยว่าผมเป็นคนที่ เนี่ย ร่างใหม่ผมเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็ต้องเข้าใจแม่แขกเข้าใจพี่ลันนาเพราะคนพวกนี้เขาเริ่มต้นมาจากการเริ่มต้นในการก่อตั้งเวที คุณต้องเข้าใจเขาด้วยว่า คนเหล่านี้ เริ่มต้นมาตั้งแต่วันแรก นะเพราะฉะนั้นคุณค่าของคน ย้ำอีกทีว่าไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน คุณค่าของคน อยู่ที่ ความรัก และ สิ่งที่เราเห็น ด้อมหยกกดแล้วขอบคุณครับเอาแล้ว ใครกดให้ตอนนี้ขอให้สมความปรารถนาทุกประการใครกดก็ขอให้รวย ทีมไหนอยากได้มงก็กดซะ อ้าวคุณวราพรมาแล้วเร็วๆ คุณจ้างคนขับรถมีครับคนขับรถมีอยู่แต่ชาลอตไม่เอาชาลอตจะขับรถสปอร์ตด้วยตัวเอง รถเอาผาดก็มีอยู่ ไม่ได้มีคันเดียวมีสองสามคัน ด้อมกดชเบลจิ้มใจจบ อ่าไป ไปเร็วๆ ทุกคนอันนี้คือถูกที่สุดแล้วหกสิบแปดบาทนาทีสุดท้าย ด้อมหยกกดเยอะๆเร็ว หยกต้องรีบไปติวเรื่องการขายของเพิ่มนะ เร็วๆเข้าหวังจะเจอหวังว่าจะเจอหยก ในการอบรม สิบคนที่เรากำลังให้เล่นเกมกันอยู่นะครับ ผมว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไป นะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไป เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไป ถ้าเราจะทำอะไรเราก็ต้องทนวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้ ถ้าเราทนวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้จะให้ทุกคนคิดตามใจเรา สั่งมันก็จะทำให้มันลำบาก ด้อมอามชุมาแล้วขอบคุณนะครับเอาเร็วไปกดเร็วถูกมากไปกดก่อน มีมีอย.มีอายุหกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวผมเองก็ให้วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ มิสแกรนด์ก็ทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่แล้ว หรือหรือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมา ก็วิพากษ์วิจารณ์ได้หมด ทีมภูเก็ตเองก็จริงก็ต้องยอมให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ช่องวันคุยไปแล้ว มาช้าไปแล้ว คุยจบไปตั้งนานแล้ว นะฮะ เราต้องยอมให้รับการวิพากษ์วิจารณ์ได้ เราต้องอย่าไปต่อต้านจนเกินไปนักแต่ถ้าคุณจะพูดก็ขอให้ได้แค่อธิบาย ว่าข้อเท็จจริง นะฮะ คุณต้องชัวร์เรื่องข้อเท็จจริงด้วยแล้วก็การคิดอะไรต้องพยายามเอาใจเขามาใส่ใจเรา อยากเป็นลูกน้องมาเลย ไปทุกคนเร็วไปกดกันสิไหนอะ มากดก่อน กดก่อน เอาน้ำพริกนี้ก็ได้ไปน้ำพริก น้ำพริกปลาสลิด ทุกรสชาติเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวันสุดท้ายมา ไปซื้อไป ธรรมดาสองเก้าเก้าไป ไปกดครับไปกด ให้อีกสิบกระปุกไป มาปักหมุดอยู่แล้วไป ไปกดแล้วชำระแล้วทุกคน กดเถอะ โคตรถูกเลยส่งฟรีด้วยไป ใครกดสองกระปุก ได้ลดอีกสามสิบบาท จะเหลือ หนึ่งเจ็ดเก้า ลบ ใครกดสองกระปุก จะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทไปเร็วๆน้ำพริก อันนี้ใครกดสองกระปุกจะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทไปกดเร็วโคตรถูกเลยมีคูปองเพิ่ม มะม่วงเลเชลต้องไปต้องไปอินเดียมาก่อน อ่าทุกคนไม่เห็นชำระเลยกดหรือยัง กดก่อนเร็วๆใครใครสั่งสองกระปุกจะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทวันนี้ TikTok เขาออกให้ กระปุกละสิบห้าบาทแต่ต้องสั่งสองกระปุกนะไป ทุกคน ด้อมกดเบลสั่งไปสามกระปุก ไปเร็วๆเร็วเร็ว เร็ว เร็ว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  เร็ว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  เอาไม่เห็นชำระเลย เอา ชำระไหม กดกันใหญ่เลยเนี่ย สั่งทีละสองกระปุกเลือกได้ทุกรสชาตินะน้ำพริกปลาสลิดรสธรรมเผ็ดมากเผ็ดน้อยต้มยำแล้วก็หนังไก่กรอบไป เร็วรีบไปชำระก่อนผมจะลงแล้ว ด้อมหยกกดไปสามขอบคุณครับน้ำหอมสอง ด้อมมาบี้กดตะกร้าให้แล้วนะคะขอบคุณครับครูบิลภา เฮ้ยแต่ทำไมยอดไม่ขึ้นอ่ะงงมาก เอามาละยอดขึ้นมาห้าร้อย ทุกคนน้ำพริกที่ผมกำลังปักหมุดอยู่นี่คือโคตรถูก TikTok ออกให้ กดเบลเก่งมากขายของเก่ง ขายของเก่ง ไปเร็วๆกดตะกร้าก่อน เอาทำไมไม่มีใครชำระเลยอ่ะ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย นี่ไงทุกคนอันนี้คือปังสุดแล้ว ไซส์ใหญ่สุด ทุกรสชาติ เอา ไม่มีใครชำระเลยอ่ะกดอย่างเดียวเลยชำระไหมทุกคนไปทางก็ได้ไปชำระเร็วๆไปชำระเร็วๆอ่ะถ้างั้นก็อันนี้ครับ อันนี้อันนี้นี่ อันเนี้ยจริงๆแล้วว่า สิทธิ์ลุ้นทองหมดแล้วนะแต่ถ้าใครกดตอนเนี้ย แอบให้ยี่สิบสิทธิ์ไปลุ้นพรุ่งนี้ไปเร็วกด กดไหม กดแล้วชำระนะราคาถูกด้วยไปเร็วๆ ไปเร็วๆมันเหลือมาจากเมื่อวานที่คนกดแล้วไม่ชำระเร็วยี่สิบสิทธิ์ ไป ไป เอาไหม สองร้อยสี่สิบเก้า ได้สิทธิ์ลุ้นด้วยเอามาเอาไหมเอาไหม เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะถ้าใครเอาไปกดเร็ว เร็ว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  เร็ว ไม่เอาใช่ไหมเอาไม่เอาผมตัดออก น้ำพริกตาแดงสามกระปุกเหลือสองสี่เก้าใครชำระตอนนี้เชิญครับ อ่ะสิบออเดอร์สุดท้ายผมลงละ แม่เอ็มช่างแต่งหน้าภูเก็ตโพสต์แขวะบอสโพสต์ว่าอะไรอ่ะ จะแขวะทำไมล่ะจ๋า โพสต์ว่า โพสต์ว่าอะไร พิมพ์ให้พิมพ์ให้หน่อยสิเพราะผมไม่ได้อยู่ในโซเชียล แขวะว่าอะไรพิมพ์ให้หน่อยเดี๋ยว เนี่ยมันก็เป็นเรื่องกระทบกระทั่งกันเนี่ย ทีมภูเก็ตต้องคุมให้อยู่อ่ะถ้าไม่งั้นก็แบบเนี่ยจุกจิกจุกจิกเนี่ย แกพิมพ์ว่าอะไรอ่ะเพราะผมไม่ได้อยู่ในโซเชียลแบบนั้นผมถอนตัวมาจากโซเชียลทุกรูปแบบแล้ว ไม่ได้แขวะประมาณว่าแก่กะโหลกกะลา อ๋อ เขาอาจจะพูดถึง คนอื่นก็ได้นะคิดง่ายๆ คิดในทางที่ดี มา เอางี้ดีกว่า กินน้ำพริกตาแดงสองร้อยห้าสิบกรัมในราคาโคตรถูกหกสิบแปดบาท ใช่อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้เลยอย่าไปคิดอย่างนั้นเลย คือนี่แหละคือปัญหาซับซ้อน แล้วมันแล้วมันก็ไม่มีวันจบด้วยนะปัญหาเนี่ย เออมันไม่มีวันจบ เพราะว่า มันเป็นการ cross ตามหลัก ตามหลักงานก็คือมัน cross มัน cross กันไปเอง อ่ะทุกคนไป ทุกคนไปกดตะกร้าอีกสิบกระปุกสุดท้ายอ่ะ ไป น้ำพริกตาแดงหกสิบแปดบาทใครกดขอให้รวยขอให้เฮงไปจะลงแล้ว ด้อมเชอ ไปเร็วๆทุกคน ไม่ปั่นปั่นก็ไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวนี้สตอรี่ส้มแทบจะหาไม่เจอเลย ปั่นก็ไม่ขึ้นครับ รู้ไหมว่าก่อนที่ผมจะมานั่งไลฟ์เนี่ยผมก็ต้องบอกกับตัวเองเสมอว่าเฮ้ยณวัฒน์ เป็นณวัฒน์แบบ จะต้องแบบไม่ตกอยู่ในหลุมดำของใครจบ Good way แบบกลิ่นหอมน่ารักมากไม่งั้นไม่อย่าไม่มีผลหรอกครับ ใครจะปั่นใครจะใส่ร้ายไปสิไม่มีผลเดี๋ยวนี้ไม่มีผลเลย ไม่มีผลเลย ด้วยความสัตย์จริง ไม่มีผลเลย แต่ถามว่า บางทีต้องพูดเพื่อ ทุกคนรอข้อเท็จจริงหรือรอรายละเอียดเราจะเป็นต้องพูด เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องการ statement เป็นหลัก เนี่ยนักข่าวโทรมาอีกอย่างเงี้ยเราได้พูดไปแล้วอืม กดทิ้งไปเนี่ย ทุกคน ไปกดตะกร้าให้หน่อยสิอ่ะ ใครชำระให้ตอนนี้ขอให้รวยทุกคน เพราะส่วนมากผมจะถ่ายอำนาจให้ลูกน้องผมไปเยอะแล้ว เอาทุกคนครับมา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 ขายของขายของเพราะว่า TikTok เตือน แอดมินยังอยู่ไหมแอดมิน แอดมินยังอยู่ไหมถ้าแอดมินอยู่ เซตสามอันนี้เป็นเซต แก้ฝ้า เน็กเซรั่มทาทั่วหน้าก็ได้และกันแดด แอดมินยังอยู่ไหม แอดมินยังอยู่ไหมถ้าอยู่ผมขอเซตนี้ลดให้ลูกค้าผมสักหกสิบบาทเหลือสองเก้าเก้าได้ไหมอ่ะได้ยังอยู่รอแป๊บหนึ่งทุกคน เซตนี้เป็นเซตที่ผมใช้ทุกวันทุกคืนมีแค่นี้อยู่ได้เลย ทาเช้าเย็นทั้งหมดยกเว้นกันแดดชาเฉพาะตอนเช้า สามร้อยห้าสิบเก้าเดี๋ยวลดให้หกสิบบาท ไป เหลือสองเก้าเก้าพอ ให้สิบชุด ยังไม่ได้กินข้าวเลย ใครทำอะไรก็ทำไปเดี๋ยวนี้แต่ว่าต้องรักษาภาพของแบรนด์ด้วยนะแบรนด์แกนมันเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใหญ่ตอนนี้ มันแบบมีเจ้าของหมื่นกว่าคนน่ะเออ แล้วมันก็มันก็จะไปอีก ปีหน้ามันก็จะขยายขึ้นไปอีก มันก็ต้องแบบ อย่าจุกจิกอย่ายุ่มยิมอะไรอย่างเงี้ยอะไรตัดได้ก็ตัด นะอะไรตัดได้ก็ตัด อะไรจริงไม่จริงก็ต้องคุยกัน จะได้ไม่หลงทาง จะถามว่า จริงแล้วไม่จริงแล้วผิดไหมก็ไม่เป็นไร ก็ให้รู้เฉยๆว่ามันเป็นอย่างนี้นะ จะได้ไม่ไม่ไปพูดเข้าใจผิด อย่างปอนบอกว่าอนุญาตอะไรเงี้ยผมก็ต้องมาบอกเออมันไม่ได้อนุญาตมันแจ้งให้ทราบคือทำแล้วถึงมาแจ้ง อย่างเงี้ย มันเพื่อให้เข้าใจตรงกัน เพราะว่าข้อมูลมันไม่ตรง กับที่เรามีอยู่ น่าติดคุกร้อยปี มันเยอะจังอ่ะ จะไปแล้วทุกคนยังไม่ได้แต่งตัวเลย ขอสิบออเดอร์สุดท้ายจะไปแล้วทุกคนโอ้ต้องไปแล้วจริงๆทุกคน เพิ่งรู้ว่าเวลาบ่ายสองแล้วทุกคน ขอสามนาที เร็ว ทุกคน เซียนมี่ มาซื้อมาหุ้นขึ้น ตอนนี้แบบใครๆก็แวะมาเรื่องหุ้น MGI พี่ฟ้าก็เลยเชียวไปแล้วเหรอทำไมไปเร็วจัง อ่ะทุกคนขอสิบออเดอร์สุดท้ายใครกดให้ขอให้มีความสุขความเจริญไป มาละสองเก้าเก้าไป นี่คือชุดถูกที่สุดไป สิบชุดไปทุกคนไปเดี๋ยวนี้เร็ว มีทั้งกันแดด มีทั้งแก้ฝ้า มีทั้งเน็กเซรั่ม รวมชุดเนี้ยหน้าใสเด้ง ถ้าใครประหยัดก็ทาแค่นี้เลย เช้าเย็น ทาแก้ฝ้าก่อน แล้วทาเน็กเซรั่มทับแก้ฝ้าทั่วหน้าและรอบดวงตา แล้วนอน ตอนเช้าก็ทำแบบเนี้ยแต่เติมกันแดด นะป่ะ อ่ะเหลือห้าชุดละป่ะ เหลือห้าชุดแล้วทุกคน กดกดเร็วใครกดกดหรือยังลดราคาให้แล้วนะกดให้แล้วนะลดให้แล้วนะทุกคน ทุกคนกดเร็ว เอา อุตส่าห์ให้อย่าตกรถ อุตส่าห์ให้อย่าตกรถ อย่าตกรถ อย่าตกรถเร็ว เร็วๆอีกสี่ชุด ใครซื้อสี่ชุดสุดท้ายขอให้หน้าใสใครต้องการหน้าใสจบเลยที่อยากอธิบายสินค้า เมื่อคืนผมก็ทาแก้ฝ้า แก้ฝ้านี่เหมาะสำหรับคนมีฝ้ากระจุดด่างดำรอยหลุมสิวรอยอะไรเนี่ย แต่ถ้าคนหน้าตาไม่มีฝ้า ใช้แล้วหน้าจะโคตรใสอ่ะ อืมสั่งแล้วสามชุดพี่แมวขอบคุณนะครับ ตุนเลยตุนเลยตุนเลยพี่แมวตุนตุนเชื่อผม ไม่มีพาราเบนนะสินค้าของเราจะไม่ใส่พาราเบนพาราเบนคือสารกันบูดในเครื่องสำอาง อ่ะเร็วๆทุกคนอีกสองชุด โปกันแดดโอ้เนี่ยซื้อชุดนี้ไปเลยคุ้มกว่า ไปทุกคนเร็วๆอีกสองชุดสุดท้ายจะลงไลฟ์ละ อีกหนึ่งนาทีลงแล้วนะป่าทุกคน สองชุดสุดท้ายไปใครจะได้ อ่ะผมนับให้ละ กดพร้อมกันห้าสี่สามสองหนึ่งกดตะกร้าพร้อมกันครับไป จะสิบสี่สี่ศูนย์แล้วโอ้ย อยากอยากอยู่ก็อยากอยู่อยากคุยก็อยากคุย เซียนมี่สนิทกับพี่ชาวเหรออ่ะไม่รู้เซียนมี่ก็ชอบ MGI มากเขามาแล้วเขามาดูแบบเขาตกใจเขานึกว่าบริษัทเราเล็กๆโหบริษัทใหญ่จัง แล้วก็มี fulfillment มีศูนย์แพ็คสินค้ามีคลังสินค้าเป็นของตนเอง มีเทคโนโลยีมีระบบมีการขยายงานเขาตื่นเต้นเร้าใจใหญ่เลย ว่าจะชวนเซียนมี่มาทำงานประจำที่ออฟฟิศซะหน่อย <laughs> ไปทุกคนเร็วๆ นิสัยดีเนาะ เซียนมี่ คุยแล้วถูกคอ ดูไม่ซับซ้อนหรอกครับ มิสอยู่อยู่กับมิสแกนดูไม่อ่ะชุดสุดท้ายเร็วๆ บอสบุก ตลาดจีน เดี๋ยววันที่สี่ ผมบินไปสิงคโปร์ไปเช้าเย็นกลับ ไปเปิดตลาดเอเชีย โดยเอาหยดฝนกลิ่นสนิมไปโรดโชว์ เพื่อจะขายกับต่างประเทศเนาะ ใครที่เป็นแฟนหุ้น MGI ก็ ก็เดี๋ยวก็คงจะเห็นว่าเราไปโรดโชว์งานไอ้นี่นะ เอเชีย ที วี Forum เอ ที เอ ที เอฟ เป็นงานใหญ่สุด เอาหยดฝนไปฉายเป็น trailer แล้วก็ขาย ทั้งตอนบ่ายวันที่สี่ผมบินเช้าแล้วเข้างาน เอ ที เอฟ แล้วก็ขายเลย แล้วตอนเย็นร่วมงานแล้วเขาให้เกียรติเรา เอ ที เอฟ ให้ผมขึ้น speech อธิบายเรื่องหยดฝน นะฮะ โอ้ภูมิใจมาก กว่าจะไปถึงงาน เอ ที เอฟ ได้เป็นผลงานของพวกเรานะทุกคน ใครจะช่วยเทรนทวิตให้หน่อยได้ไหม หยดฝน S เอ ที เอฟ สิงคโปร์ นักแสดงไม่ได้ไปครับ เพราะว่าเป็นงาน Marketing วี ไอ พี ครับ อ่ะออเดอร์สุดท้ายแล้วผมจะเดินทางแล้ว ใครสั่งออเดอร์สุดท้ายให้ขอบคุณมากไปออเดอร์สุดท้ายจริงๆ ไม่โกหก สั่งอะไรก็ได้แล้ว ใครสั่งให้ thank you แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นมาเนี่ยลดความเร่าร้อนลงได้ อย่าได้ไปตำหนิติเตียนใคร แล้วผมก็ไม่ได้ตำหนิและไม่อยากจะลงโทษใครใดๆทั้งสิ้นผมก็ยังอยู่ของผมอย่างเงี้ย เอาออเดอร์สุดท้ายเองออเดอร์เดียวใครให้ขอให้รวยที่สุดไปซื้ออะไรก็ได้ปะ เร็วอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้เนี่ย ซื้อเลยใครที่ชอบสกินแคร์ของเราไปหนึ่งชุดไป อ่าเร็ว หนึ่งชุดเร็วน่ารักน่ารักเร็ว อินโด มานี่ อินโดมานี่ อินโด มานี่ how are you Selamat Selamat malam Are you hungry? พูดรู้เรื่องนะเนี่ย เรียกก็มา Are you hungry? หืม Hungry? สลามอะลัยกุมแน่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  How are you? How are you? เพิ่งตื่นเหรอ กดตะกร้าไหมอินโดซื้ออะไรไหม ซื้ออะไรไหม ไป ไปดูมิสแกรนด์กันไหม ไปหาพี่ฟ้าไหม ไปแล้วนะทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ใครกดตะกร้าแล้วชำระด้วย ใครยังไม่กดไปตามกดหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ แนวส้ม แมวส้นแสบสุดนะ อินโด อินโด ขึ้นรถไป ไปแล้วสวัสดีครับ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 